โอเคครับคนดูวันนี้นะครับเราก็จะมาลองเล่น The Floor is Lava กันนะครับไม่รู้นะครับว่าแบบแมปนี้มันเป็นยังไงนะครับแต่ผมก็เคยเล่นไปแล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นแบบพื้นลาวาขึ้นมาแล้วเราน่าจะต้องแบบประมาณหนีให้ทันนะไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงเดี๋ยวไปเล่นไปพร้อมกันเลยคนดู let's go โอเคนะครับตอนนี้ก็เลือกด่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นทางด้านของด่าน คอมเพล็กซ์นะคนดูไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะไปเดี๋ยวเราไปกันเลย อุ้ยแล้วเราต้องขึ้นหอคอยอ๋อนี่อุ้ยลาวามันจะมาในอีก8 7 วิ 6 วิแล้วผลักแม่ให้หมดเลย ผลักแม่ให้หมดเลย เพราะว่าเราเลื้อนอยู่แล้ว เฮ้ยเราผลักไม่ได้นี่หว่าเราต้องใช้ Robux ผลักเดี๋ยวรีบขึ้นไปให้สูงที่สุดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่รอดแน่นอน kapoch หนีลาวาอุ้ยอุ้ยแล้วมันจะวิ่งบังทำไมวะ สวยสวย สวยสวยขึ้นได้แล้วคนดู เรียบร้อยขึ้นได้แล้ว เดี๋ยวเรามาอยู่ตรงนี้กันดีกว่าเนาะเว้ยมีคนเล่นลูกบอลด้วยน่ากลัวว่ะ ผมไม่เหยียบหัวเลย มีคนมีของอาวุธมากมายผมก็ไม่เคยเล่นนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเป่าอะไรเนี่ยคนตกไปเต็มเลย อุ้ยอย่าเป่าน้องอย่าเป่าน้องเอ้ยอย่าเป่าน้องอย่าเป่าน้องไม่ดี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  เฮ้ยมันจะเป่าทำไมวะ แล้วคนดู คือลาวามันขึ้นมาแล้วเว้ย เรียบร้อยยังไงจบไหมโอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือต้องหนีลาวาให้ทันนั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาลองหนีดูเลย การเล่นก็คือเบสิกมากเลยนะแค่ต้องหนีลาวาให้ทันนะครับต่อไปแมตช์ต่อไปอ๋อ คือถ้าเราตายแล้วก็จะไม่มีโอกาสได้เล่นเลยมั้งคือเราต้องไปรอข้างบนมั้ง เขาจะหาผู้ชนะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแต่ไม่รู้นะ โอเคอันนี้มีปลากงปลากัวด้วยเก็บเหรียญโอเคสวยแล้วก็ขึ้นบันไดมาชั้น2มีเหรียญนี่คนดูเดี๋ยวต้องเน้นเก็บเหรียญไว้ปั๊บสวยอีก1วิลาวามาแล้วลาวามาแล้วคนดูตอนนี้ เดี๋ยวลองรีบวิ่งขึ้นชั้นสุดท้ายเลยนะไม่รู้ว่ามันตันที่ชั้นที่เท่าไหร่นะ Let's go let's go อุ้ยมีเหรียญนะคนดูมีเหรียญนะแต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าเราโดนเลเซอร์นี้เราจะตายเลยปะ พยายามไม่โดนนะอุ้ยเลือดมันลดครึ่งหลอดเลยคนดูต้องรีบไปก่อนตอนนี้อีก25วิจะจบไปเราต้องรีบไปผมว่าเดี๋ยวลาวามันก็ขึ้นมาไวละ อุ้ยอันนี้เดี๋ยวเราตายได้เลยนะเนี่ยเราต้องรีบขึ้นไปนะ โอเคตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนชั้นสุดท้ายแล้วนะไม่รู้ว่าจะรอดไหมโอ้ยแล้วมันมีคนเป่าแตกแล้วเนี่ยไอตัวนี้ไอตัวบงการไอตัวบงการนะคนดูดูมันเป่าแต่ใส่ผมโอ้โอ้โอ้วุ่นวายมากครับคนดูตอนนี้จะรอดไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดดโดดโดด โอเค ตอนนี้เรารอดมา2ด่านแล้วนะครับไม่รู้ว่าเหลือผู้รอดชีวิตอีกกี่คน1 2 3 4 5 6เหลืออยู่6คนรวมผมนะต่อไปเราจะเล่นเป็นด่านอะไรด่านปลากัวดีกว่าผมชอบแบบปลากัวนะครับเพราะว่าผมคือราชา โอ้โหแล้วมันโหวตเป็นทางด้านของด่านปราสาทคนดูอ๋อโอเคคนที่ตายรอบที่แล้วก็สามารถมีโอกาสเล่นได้ต่อนะครับแค่มันจะแบบสุ่มไปเรื่อยๆนะอุ้ยเกือบตกเกือบตก แต่ไม่รู้ว่าผมจะตายตอนไหนคนดูว่าผมจะยืนถึงกี่วินคอมเมนต์มาเลย ผมจะยืนถึงกี่วินคนดู let's go let's go The floor is lava โอเค ตอนนี้ลาวาใกล้มาแล้วนะ ถ้าเราตกก็คือเราสามารถตายได้เลยนะ แต่เราต้องขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ คนดูตอนนี้จุดตรงนี้คือสูงที่สุดแล้วมั้ง เท่าที่ผมหาได้นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามารอดูว่าเราจะรอดจากลาวาหรือเปล่า ตอนนี้ลาวาก็รีบขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ อีก 23 วิลาวาถึงจะหมดไปนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่า ผมก็ อุ้ยแล้วมันเป่าแต่คนดู ถ้าเป่าแต่นี่ตายหมดเลยนะ มันตกเลยนะโอ้ยแล้วมีคนมีเคียว โอ้โห มีแต่คนมีอาวุธว่ะ น่ากลัวว่ะ ผมว่าผมไปอยู่คนเดียวดีกว่าเอ้ย สวย แล้วไง คืออะไรอ่ะ อุ้ยสวยสวยสวยดีนะ เราขึ้นในบล็อกนี้ทัน โอเค อีก1วิเรียบร้อย อุ้ยเกือบตาย โอเค ตอนนี้เรารอดมา3วิแล้วนะ ยังไม่มีด่านไหนที่สามารถปราบผมได้ เพราะผมคือราชา The floor is lava let's go let's go หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ โอเค ด่านที่4นะครับ เป็นทางด้านของ Ash Park โอเค เราน่าจะต้องวิ่งเก็บเหรียญกันตอนนี้ โอเค ผมว่าบนเนี้ยสูงที่สุดแล้ว แต่เราต้องรีบเก็บเหรียญดีกว่า ผมเน้นเก็บเหรียญ ผมไม่เน้นแบบอยู่รอด ผมเน้นอยู่ยาวนะ คนดูไป ขึ้นไปเลย ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่จนจุดสูงโอ้ย โอ้โห ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนจุดสูงสุดแล้วมันมีคนผลักผมลงมาคนดู แล้วมันมีคนเล่นอาวุธนะคนดู ตอนนี้ผมขอมาแอบตรงขอบๆก่อนนะ เพราะว่ามันมีคนเล่นอาวุธนะ แน่ๆมันมีคนเล่นอาวุธนะ มันมีคนแบบพิเรนใจเกเรนะคนดู ก็ต้องระวังไว้นะครับ พวกนี้มันใจเกเรนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหลืออีก6วิ สวยสวยแล้วรอดแล้วรอดละ 3 2 1เรียบร้อย รอดมา4ด่านนะครับ คือแบบชิลเกินอ่ะ ผมมันโหดเกินไปป่ะ คนอื่นเขาร่วงกันหมดเนี่ย เหลือ 2-3 คนเนี่ย ผมยังไม่เคยตายเลย เดี๋ยวมาเล่นให้ดูด่านปลากลัวแล้วกัน ด่านนี้มันน่าเล่น Magic อ่ะ มันอ่านว่าแมท โอ้โห แล้วไม่มีคนโหวต always ตั้ง 5-6 คน ผมจะไปสู้ได้ไงล่ะ ตรงไหนสูงสุด ตอนนี้เราต้องหาจุดที่สูงที่สุดนะ เฮ้ย มันบินได้ยังไงวะเมื่อกี้ ทุกคนเห็นเหมือนผมป่ะ มันมีตัวบินได้เว้ย มันมีตัวบินได้เว้ยคนดู น่ากลัวว่ะคนดู มันมีตัวบินได้ว่ะ ผมต้องรีบละ รีบเพ่นก่อน เพ่นเพ่นเพ่น โอเค จากนั้นให้เราอ้อมมา ผมก็ไม่เคยเล่นนะด่านนี้ ไม่เคยเล่นน่ะ เน้นๆคือจำไม่ได้สักอย่าง ตรงนี้น่าจะยังไม่สูงพอป่ะ น่าจะต้องเหยียบหัวเพื่อขึ้นไปนะ จุดที่สูงที่สุดผมคาดว่าน่าจะเป็น อึ๊บ อุ๊ย ผมกล้าโดดมาได้ไงวะ ใจเกินร้อยจริงๆเลย จุดที่สูงที่สุดผมว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะ ที่มันขึ้นง่ายๆ เรียบร้อย แล้วผู้ที่ตกลงไปร่วงหมดเรียบร้อย คือผมคือราชาปลากลัวหนึ่งเดียวของประเทศไทย และเป็นตลอดกาลนะครับ คือแบบ ดูดิ ผมรอดชีวิตมา 5 เกมติดอะ ผมว่าด่านนี้ผมก็น่าจะไม่ตายนะ ยกเว้นจะมีคนแบบผลักผมลงลาวา อุ้ย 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 เหยียบบล็อก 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 อุ้ย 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 สวย รอด 5 ด่านของจริง เดี๋ยวผมแถมให้อีกหนึ่งด่านละกัน มาดูกันว่าผมจะรอดด่านสุดท้ายได้หรือเปล่า Let's go Let's go โอเคนะครับ ได้เป็นด่าน Tree House นะครับ หรือว่าบ้านต้นไม้นั่นเองนะ เดี๋ยวเราไล่เก็บเหรียญก่อน โอเคหนึ่งเหรียญ แล้วก็อีกตรงนี้อีกหนึ่งเหรียญนะครับ สวยๆสวยๆ แล้วไม่รู้ว่าขึ้นต้นไม้ยังไงด้วย โอเค ผมเห็นเป็นบันไดแล้วอีก 6 วิลาวามา ทัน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  ปั๊บปั๊บปั๊บปีนขึ้นไป เฮ้ย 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 สวย สวย เรียบร้อย ตอนนี้ขึ้นมาแล้วได้อีกเหรียญหนึ่ง ยังไงยังไงมันมีทางไปต่อไหมโอเค สวย ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว ยังไงต่อเนี่ย เราต้องไปฝั่งนี้นะครับ ฝั่งบ้าน สวย แล้วก็วิ่งมาโอ๊ย ตรงนี้ก็มีทางขึ้นนี่หว่า โอเค ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนบ้านแล้ว น่าจะสูงที่สุดแล้วมั้งคนดู เฮ้ย นี่ไงมีสูงกว่านี้อีกโอเค บ้านนี้นะครับ น่าจะเป็นบ้านที่สูงที่สุดแล้ว แล้วเราก็ขึ้นมาอยู่บนหลังคาบ้าน สวย ตอนนี้เราก็น่าจะรอดประมาณ 6 ด่านนะครับ ผมว่าน่าจะชิวอะดูดูรอดูว่าลาวามันจะขึ้นมาถึงผมหรือเปล่า ถ้ามันไม่มีคนผลักผมลงไป ผมก็รอดแบบฉิวเฉียบอุ้ยตอนนี้ลาวาขึ้นมาสูงจัด ลาวาขึ้นมาสูงจัด โอ้ย แล้วมันทำอะไรเนี่ย มันอุ้ยแล้วรอด 6 ด่านครับคนดู ก็สำหรับ map The Floor is Lava ก็เอามาเล่นขำๆสนุกกับเพื่อนได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าคนดู บ๊ายบาย ฝาก map The Floor is Lava ด้วยนะ